สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนช่วงนี้สาวเจ้ยกะพามาขุดขุดกลนๆเด้อค่ะพี่น้องจะสิไปหาหยังเนาะขุดจีนูนดินกะแกนแกนแกนหักแต่ก็ต้องขุดต้องกลนเฮ็ดก็บ่ออก เนาะค่ะเนาะก็ขุดอีนูนคือเก่าแหละค่ะพี่น้องอย่าเพิ่งเปิดเพิ่งนายเด้อค่ะซ้ำฝนตก ไปเบิ่งไปลุ้นไปเชียร์สาวเจ้ยนี่ <laughs> คอมเมนต์ให้กำลังใจไปลุยกันเลยค่ะพี่น้องสู้คือเก่าฮ้อนคือเก่าค่ะฮ้อนแต่เช้า
สวัสดีครับสวัสดีแฟนครับทุกท่านทุกผู้ทุกคนครับผม จักสิหาหยังเนาะพี่น้องนอกจากอีนู่นครับแนวใดช่วงนี้แนวใดหาได้ก็คือหาไปก่อนครับพี่น้อง ไปตามไปรุ่นครับเหมือนเดิมนะครับพี่น้องไปนำไปห่อนไปเมื่อยไปหมาน้ำกันครับ
บุญส่วน
หวยแรก
ก็มีคนถามว่า
แหกหมาน
ขวยเป็นลักษณะใดนี่เป็นลักษณะนี่ค่ะตัวนี้เป็นขวยตัวบ่เป็นขวยเท่าไหร่ก็เป็นหูไปเลยนี่
แม่น นี่ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพดินของแต่ละป่าแล้วก็เพิ่นสิอยู่ต้นไม้บ่ต้นใหญ่เด้อพี่น้องประมาณนี้ล่ะต้นไม้
ต้นไม้
แล้วก็ใหญ่สุดก็สิส่ำแขนนี่ล่ะ
ต้นไม้ใด
นี่
เพิ่นก็อยู่
นี่จังซี่
คันป่าใดเพิ่นลงเด้
แม่นนี่เพิ่นสิมีรูจังซี่
โอ้ย
ก็สิแจ้งให้ทราบเรื่อยๆครับ
อุ๊ย
ก็ดินแต่ละป่าก็บ่คือกันเด้
โอ้ย อันนี้ย้ายป่าใหม่เด้นี่บ่แม่นป่าที่เคยขุด
แม่นครับ
ลองหาไป ดีมือมาไกลๆระวังเขา สิได้ ปนมือเจ้าได้
ถึงดินสิแก่นแต่ก็
เวลา
หน้าดินเพิ่นยังเป็นผงอยู่
หน้าดินบ่เป็นผงเลยหน้าดินด้านแกนแต่ว่าทางใต้นี่เป็นผง
นี่เป็นผง เป็นผงแล้วเนาะอีนู่นมันขุดเนาะ
ทางใต้เป็นผงแต่ว่าหน้าดินเป็นผง นี่
ลุ้นกันเลยพี่น้องป่านี่ครั้งแรกเด้นี่ ที่ใหญ่มาป่านี่
ก็
ป่าบ้านใดดอกผมก็บ่ฮู้จัก
ขี่รถมาเรื่อยๆลองฮะ
ก็มาทางบ้านละเวียงพี่ละพี่น้อง ลัดป่าลัดโคกมาเรื่อยๆ
อุ้ย หากใหม่
เอารับชมกันเต็มๆเลยอิหยังอ่ะ
อุ้ย
เบิ่งก่อนเนี่ย
ตัวแหลกเอง อีนู่นพังคือกัน
ส่วนมากสิเป็นอีนู่นคังครับ มันออกกว้างๆหน่อยจักหน่อยก็ได้
เห็นไหม
ตกผงหลายๆเอาลุ้นกันว่าสิได้จักตัว
ได้ไปแล้วตัวหนึ่ง
ใส่ตัวใหญ่บ่
อีนู่นคัง ช่วงนี้อีนู่นไข่
ตัว แม่
อีนู่นไข่ปัดที่นี่กะตัวเน่าก็สิหลาย
แม่น คือดินแห้งแล้วพี่น้องกินูนเพิ่นก็เริ่มไข่ออก
เอาไป
หลายแล้วก็ต้องรอฝนล่ะแต่ว่าหั้นฝนมาบัดนี้ก็สิบ่ค่อยได้ขุดครับ หลักๆก็สิไปทางเห็ดซะมากกว่า
พูดแล้วเพิ่น
เอาอันนี้ก็เว้าอีหลีเนาะ
สมาร์ทคอไว้ล่ะ นี่ผง
ตกฝนแล้ว
อุ้ย ตามที่ห้อยเขาขุดนี่ผงใหญ่ตัวล่ะ นี่
ลุ้นกัน
โอ้
โอ้ย บ่คือ
นี่นี่นี่คืออุ้ยมาถือแล้วกะสนะตั้งแต่ห้อยคนกลก็หลายหลาย
ว้าย
นี่
เพิ่นก็หาอยู่หากินคือกันกับเรานี่เนาะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ล่ะ
11เลย สองอีกอะ
12โอ้ยอยากพอควายลอยๆดิ
ได้แท้หันดินหันช่วงดินซุ่ม ได้แท้แน่นอน
นั่นนั่น3
ห่วยคือนับฮอด10กว่าแล้วคือสิ3คือเก่า
13 ห่วย
เออ 10ก็เว้าแรงๆได้แม่เนาะว่า10เนาะ
14
เออจั่งซั้นน่ะแหม
หายเหมือนหลาย
ห่วยจั่งซั้นสิว่าป่าติเนาะ
โอ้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 ย
ไส
นี่ ให้ล่ะ15นี่16โอ้ นั่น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 17พี่มาพี่น้ำพี่
ไส
พี่
เออก็บอกกันนั่นแหละเออ
17 18
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะให้เบิ่งอุ้ยอย่าหล่นยังติดถุงมือระวังหนึ่ง นี่นี่นี่
ครับผมก็ลืมนั่นล่ะ
17บ่ นี่ยังบ่ทันเบิดเด้อข่อยเด้อ
เท่าใดก็เท่านั้นล่ะ
เดี๋ยวสินับ18 19 20 21 22
ก็ญ้อนว่าสิหลายก็มึงขวยโลดพี่น้องขวยใหญ่นี่
นี่นี่23 พี่
ฮ้วย นะ
พี่
เอาแม่
ข่อยเดียวเลยเดี๋ยวสิ
แต่ว่าโตบ่ค่อยใหญ่ส่ำปลาที่เราขุด
แม่น นี่นี่นี่อุ้ย มันหักใหม่ต้องเสาะพอ โอ้
นี่เขาเอิ้นว่าตกโพงนี่
แม่นแม่นของแท้เลย นี่ ถึงสิโตบ่ค่อยใหญ่ได้หลายซ้ำนี่ก็นี่เพราะว่าอีนู่นคังนี่เนื้อเขาแน่นนี่อุ้ย20กว่าแล้ว โอ้ได้แล้ว
เออนั่นมันจับปั๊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 บจนดังควก
โอ้ ย นี่ พี่ นั่น ดากมันเอาอยู่ พี่ยัง นั่น
เอาตัว
นั่น20กว่าแล้ว
เอาตัว
โอ้ย
ก็ห้อยขุดเพิ่นก็หลายอยู่น่ะพี่น้อง
หากินตามฤดูกาล
แม่น
โอ้โห
อู้ยพู้นน่ะ
โอ้ย ปาด จังสิเฮาได้เมื่อไว้อยู่ เฮาสิได้
บ่อย่าว่าเถาะ
โอ้ย
<laughs> กะเมื่อไวเมื่อช้ากะประมาณก่อนเที่ยง
นี่ นี่
คันมื้อใดหมานอีหลีก็กลับไปฮอดบ้านประมาณเพลประมาณนี้ก็สิได้ปล่อยคลิปเร็วครับ
แม่น
คันหมานอีหลีก็
โอ้ ยปาดของแท้
ได้ปล่อยคลิป9 โมงจั่งซี้ โอ้ยคัน
มาแต่6 โมงนี่ใครแน่
โตใดสับอีหลีเราก็บ่ต้องเอาดอก
บ่ได้สับอีหลีสับอยู่ๆนี่ ปาดของแท้เดี๋ยว
บ่
เรียนรู้เพิ่งเรียนรู้ป่านี่เดี๋ยวหลุมต่อไปสิโกนกว้างกว่านี้
ได้นับแล้วล่ะ
บ่ได้นับเดี๋ยว สิให้เบิ่งในกระตา ท่านได้ใส่ใบใหม่สำนั่น
หวยเดียว
โอ้คุ้มค่าคุ้ม
เอา จัดไป ก็เลาะป่าใหม่ๆไปเรื่อยๆล่ะพี่น้องเพื่อ
แน่เพิ่นก็ว่าสาวเจ้ยกล
แม่น
เล่นๆหัวๆเสียเวลาอุ้ยบางเทื่อมันเมื่อยล้ามันก็ ต้องสอบๆแน่เด้อค่ะพี่น้องก็สิไป
บ่ครับหลักๆพวกผมก็ มันก็จั่งใดล่ะคือเฮ็ดให้มันม่วนนำแหม
หาไปนำเซาเมื่อยไปนำเนี่ย
แม่น ก็บ่แม่นว่าแต่งเติมให้ม่วนเดะ คือม่วนจากใจอีหลีอะนะ
เขาคันอันนั้นเขาเอิ้นว่าคอนเทนต์อันนี้เฮาเรื่องจริง
แม่น
จังอายแล้วว่านั่นแหละ เห็นบ่ท่านเบิดซ้ำ
ก็เลาะป่าใหม่ๆเพื่ออ้ายเพื่อพี่น้องนำหั้นล่ะ ห่าเพิ่นอยากมาขุดนำ
แม่นแม่นแม่น อุ้ย
หาน้องหานุ่งมานำ
ก็เว้าอยู่กับน้องต้นน้องก้อนอยากมาอยู่แต่ว่าป่านั่นน่ะมัน
ครับ ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟ
แม่น ป่านั่นมันเปิง
ครับอิหยังก็พี่สาวเพิ่นสาวรัฐบ่
แม่น
ก็อยากให้เพิ่นมาขุดนำจั่งซี้ล่ะเพราะว่าเพิ่นว่า
อุ้ย
อยู่พู้นก็
นี่จังว่าหวยนี่เบิ่งเต็มๆเลยเด้อค่ะพี่น้องบ่เบิดง่ายนี่
ใช่แล้ว เฮ้ย บ่ต้องเอาหลายดอกไว้นี่ขุดแล้วเราก็กลับเลย
แม่น พูนบ่ทันเบิดอยู่ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง
นับเด้อพี่น้อง คันผู้ใดนับบ่ทันก็รีเพลย์กลับ
บ่
นับให้แล้วคอมเมนต์มาบอกนี่ล่ะเลขออกตัวนี้ล่ะ
เราขี้คร้านนับ นี่เห็นบ่
คันผู้ใดนับตรงนี่นี่ล่ะเลขออกตัวนี้ล่ะ งวดนี้
เดี๋ยวสิพานับอยู่หวยแหลกนี่ เดี๋ยว
นับในกระตาติ
แม่น นั่น โอ้
โอ้ย
โอ้สุดยอดอีหลี
ไม่ส่องอีกกันน่ะบ่แม่นเพิ่นอยู่อ้อม
โอ้
หงอไม้พุ่นติ
จากยังวะ
เอาขออนุญาตตัดช็อตก่อนครับ
เบิ่งนี่
เอาเบิ่งกันชัดๆครับ
ซอก ขอบๆยังบ่ทันเบิดยังว่าขวยเดียวนี่
ลากช็อตยาวบ่ได้พี่น้องโทรศัพท์ฮีต
เครื่องมันฮ้อนยังวะ นี่ ปาดขวยเดียว
เดี๋ยวสิพานับในกระตาครับ ตอนนี้ซอเอาก่อน
อุ้ย
จัดเต็มบ่ เน้นๆเลย
นี่ ปาด มาเด้อ
มึงจิล่ะ เด้อ นั่งเอาเลย เน้นๆเลย บ่มีปวกครับบ่มีมดดำ แข้งทางเอาเลยเฮ้ย
ย่านติดด่ามเสียมบ่
ย่านแล้วเนาะ
แต่อ้ายเรายังบ่ย่านแล้วถือ
เว้ยบ่ย่านแล้วแล้วเผลอ ก็อึอยู่เดะล่ะ
มันค่อยๆ
อึค่อยๆอึแรงบ่ได้
คิดว่าเบิด
บ่เบิดก็บ่เป็นหยัง
หลายอีหลี
เอา ถมครับ จำเป็นต้องถม เด้อพี่น้องขุดอีนู่นนี่กับขุดอีโปมนี่จำเป็นต้องถมครับผม
ถมแน่ นี่คันเฮาถมจังซี่เดี๋ยวเขาก็มาลงอีก
แม่น
มาเบิ่งขวยเดียวได้ดิค่ะพี่น้องนี่ขวยเดียวขวยแรก
หวยเดียวครับใส่กระตาเด้อพี่น้องเพราะว่าตามที่ขุดมาแล้วใส่กระคุนี่เพิ่นฮ้อนเฮ็ดให้จีนูนเพิ่นน็อก
แม่น ใส่กระตาแล้วก็ใส่ใบไม้
กระตาบ้องซั่นก็กระชังก็ได้
เพิ่นมีคัน
ดีที่สุดครับ
นี่แล้วก็ใส่ใบไม้จังซี่เขาก็สิบ่ขึ้นมา
แม่นกบไว้เพิ่นบ่ไต่ออก เอาใบไม้ออกมานี่นับมานี่นับให้พี่น้องได้เบิ่งมานี่
บ่ อู้
หวยเดียว
นับบ่ได้เด้2 4 6 8
เอ้ยนับบ่เป็นตัวนี้
8 10 12 14 16 18 20
เคลียร์ออกจั่งซั้นล่ะ
โอ้ย 60
คือลัดไปไวแท้
ถ้าไปสรุปยอด
ครับก็สิประมาณ
เดี๋ยวสิบอกเดี๋ยวสินับให้ฟังสรุปยอดให้ฟังตอนคลิปถัดไปอีกมือใหม่แต่ คลิปเมื่อวานนี้เฮาได้302ตัว302ตัวเด้อค่ะเด้อนี่แหละแต่ว่า นี่ ตัวนี้บ่ได้นับขวยแรกแต่ว่าสิไปสรุปยอดให้ฟังมือหลังไปหาขวยใหม่บัดนี้
ก็สิบ่ หลุด30ดอก ครับ
นี่บ่รู้30อีหลี
แม่นอ่ะไปพี่น้องตามไปลุ้นกันอีกขวยใหม่ครับมาอยู่ใกล้ๆกันครับนี่
ใส่กันเลย นั่นอันนั้นกระตา
ขวยแรกหมองกระตานี่ขวยสอง
ทับไว้
เห็นบ่
อันนี้ก็บ่ต่ำกว่าคันย่างหลายก็8โลก็ยังอันนี้เลยนี่
แม่น นี่
นี่เบิ่งนี่
ลักษณะหูนี่บางเทื่อก็เป็นขวยบางเทื่อก็เป็นหูครับ
ไว้อยู่น้อยๆ
แต่ว่าคันดินซุ่มๆนี่สิเห็นขึ้นเป็นขวยเลยนี่ต้นไม้เพิ่นก็สิอยู่ประมาณนี้
ระวังนิ้ว
ต้องเปรียบเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ตกใจดอกว่าเป็นหยัง ยังไงก็
เขาว่าคุณป้าคุณแม่ว่าเดี๋ยวสิว่าหาเขาเจอทำลายร่างกายบ่ได้ได้คันนิ้วขาดมา
บ่ได้ว่าบ่โอ้ยก็อย่าให้มันขาดตัวเนาะ สับพอโยโย่เอาตัวเนาะหาเว้าตัว
อุ้ย คาดว่าน่าสิตกผงแล้ว
นะ สังเกตง่ายๆครับเวลาเรา
ดูดิดูดิ
เซาะลงไปเรื่อยๆมันสิเป็นคล้ายๆแบบหลุมบัวลง
บัวลงเลย
แม่น
นี่ นี่
เอาขวยสองพี่น้อง
1 2ที่นับอีกดีบ่น้อ3ให้ละ นั่น บ่ทั้งขอบมัน 4 5 6โอ้ พูด
บางช็อตภาพอาจสิเป็นแบบมั่วๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าฝุ่นติดเลนส์
เมียน
ลางเทื่อผมก็ลืมเช็ด
ลืมเป่า
ทั้งสองนั่นแหละเนาะ
8 9โอ้ บ่ต่ำกว่า10นี่ โอ้คือพุยอยู่
ซอยอีก
พูนบัดทีนี้พงลงพูน
โอ้ป่านี่จีนูนอาจสิเลิกจักหน่อยครับประมาณคืบครึ่ง
พี่ นี่ พี่10
อยู่ลึกประมาณคืบครึ่ง ก็บ่เลิกส่ำขี้โป่มดอกพี่น้อง ฮึนั่นดิ
อุ้ย 11 12 13โอ้ นี่ ปาด ดีอยู่ที่หมู่เฮามีอีนูนให้หากิน หม้องแหน่บ่มีเนาะแม่นอยู่
แม่น
หม้องแหน่เพิ่นบ่มีอีหลีเด้อนั่น
ก็ผมก็ยอมรับอยู่ว่าโซนนี้นี่ทั้งป่าทั้งทุ่งนาเพิ่นยังถือว่าอุดมสมบูรณ์ดีครับพี่น้องต่างจากบ้าน ผมอยู่
13หรือ 14 บ่
ต่างจากสารคามบ้านเราอยู่
13โอ้
ฮักนะสารคาม
หากไปหากบ่เคยกินน้ำเฮือนเจ้าของ
สารคามบ้านเราก็จักจั่งใดนะมันก็แห้งแล้งเนาะ บ่มีภูบ่มีเขานำเพิ่น
คือฮอดแต่บ้านหัวนาอ้อมล้อมอ้อมล้อมเพิ่นว่า <laughs> บ่มีคนแซ่ท่าเด้ อุ๊ย อุ๊ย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  มาเด้อพี่น้องสตึกเอ้ยคือเวียกกันไหนเนาะ
หุ้ยเลา จ้อมือแล้ว
นี่ นี่
เลาคายาก
นั่นบ่ได้นับแล้วเด้อบัดนี้
เลาคายากธุระเลาอยู่ ก็จั่งซี้ทุกมื้อทุกรูหั้นล่ะเราหั้นน่ะนับได้เต็มที่อย่างหลายก็10
10กว่าอยู่เด้นี่โอ้โหพูดยังอันนี้อุ้ย ปาด ปาด พี่น้องเอ้ย นั่น
มา
ปาด อุ้ย บุกี้ขวยเฮาก็อันนี้เดี๋ยวจักหน่อยเพราะว่าต้องพักเครื่อง ให้เบาวิทย์ซอยกันกวนเผาได้หลายๆเดี๋ยวอย่าพึ่งตัวนี้นี่
จักแล้ว
จักหน่อยก่อน เบิดขวยนี่ก่อน บ่ไหนนับอีหลีเด้อจ้าคุณแม่คุณป้า คุณอีหยังเกาะอยู่มาเล นี่พี่
เลาอยู่บ้านเรานี่ล่ะแต่ว่าเลาเที่ยวไปกลับบ้านพ่อปู่แม่ย่าเลาติ
นี่ นี่ ติ
คุณแววตา
โอ้คุณแววตาพี่
ครับเลาก็ ไปไปมามาระหว่างไทยกับมาเล
นั่น นี่นี่นี่ เห็นบ่โอ้ยเดี๋ยวสิให้เบิ่งเปิดเบิ่งอีกเทื่อนึงมันก็ตาแค่สองขวย
นั่น อิหยังคือดังแอด
บ่อันนี้
เขียดจะหน้าติ
บ่ถือหางอันนี้โอ้ถือไอ้ หากไม้ <laughs> ถือหาง พอแล้วบ่ให้นับดอกนี่เดี๋ยวสิค่อยเสาะก่อนเอาเครื่องมันสิฮ้อนปิดก่อนให้ ให้
อ๋อ
บ่เบิดก็อันนี้เถาะ
บ่เป็นหยังผมครับ
อ่อนอู้
ฟังเสียง
เละหลวงพ่อ
หลวงพ่อเทศน์ไปนำก็ไพเราะเสนาะหูครับ ผมก็มักคือกันเดะ
นี่เบิ่งสองขวย เบิ่ง
ชื่อ
เดี๋ยว พูดปนหนึ่ง
สอง
บองแน่น่ะ คูดเบิดมือได้20ตู้
เกือบร้อยก็แล้วกันล่ะนี่
นี่แมนสองขวยเกือบร้อย ขุดตกผงไว้ล่ะ
สาวเจ้ยขุดไว้แล้วครับ
ถ้าบ่
มองหันผมก็ขุดคือกันล่ะ
เบิ่งอันที่บ่ฮู้บ่มีขวยเด้นี่ สามถ้าเบิ่งว่ามันสิมีจักโตบ่มีขวยนี่ ให้ล่ะ สี่ห้า โอ้ หก
ผมคิดว่าต่ำๆก็บ่หลุด10ดอกพี่น้อง แต่ละรูเดะ แต่ว่าเราหั้งเลือกขุด
เจ็ด
เหง้าต้นไม้ใดที่เป็นขวยใหญ่ๆ ขวยน้อยเราก็บ่ขุดครับ
ขุด
ก็ขุดเป็นบางรู
แปด เก้าพุ่น10อีหลีอันนี้แปดละเด้อนี่
ครับ
โอ้ยมันสิหล่นมือ โอ้ ยังว่าคันทายนี่ยาวแท้
เว้ย
ก็เลยบ่ทายเบิด
ว่า3 ชั่วโมงก็พู้นแหล้วพี่น้อง เบิ่งสนิทว่าจนหลับคาโทรศัพท์พู้นแหล้วคน
นั่น 10 11อันนี้บ่มีขวยเด้เนี่ยอันนี้หูซื่อๆ
แต่ว่าสิอยู่เลิกเลิกแหน่อยู่ครับ ครับ
เลิกกว่าปานนั้นนั่น
แม่นเลิกกว่าปานหลาย คืบครึ่งถึง2 คืบนี่ล่ะ แต่ก็บ่แก่นเดะล่ะ ขี้ดินก็ดาย
12โอ้ย อันยางบ่หลายเด้ เห็นบ่นั่นนี่อีกเสย ฮัด เอา เท่าไหร่12หรือ13กันแท้
ครับ
ไปก็ละเหอะไป
ผมล่ะคาฟังพระเทศน์อยู่ ละม่วนหูม่วนใจ
13บ่
หมดแล้วมั้งหั้นแก่น
โอ้ยขวยละ10นี่ก็10กว่านี่
อันนี้ยังถือว่าเป็นขวยอย่างต่ำ
แม่น
ครับ
สำหรับป่านี่ นี่อันนี้บ่เป็นขวยเป็นหู ก็คงล่ะ พี่เบิ่ง พี่ ไปเบิ่ง บ่เป็นขวยเด้ขนาดบ่เป็นขวยเด้ นี่
เออจับเอาเถาะ
เออบ่
เพิ่นสิหลุดไปใต้ใบไม้นั่นนะบ่แม่นหยังดอก
นะ
ครับ
1 2 3 4 5นั่น 6 น่ะ 7 7แล้ว ลุ้นต่อมีอีกนั่น อุ้ยโอ้
เพื่อ
8 9 10 11 12 โอ้ 13เดี๋ยวใส่เขาเดี๋ยวถอดถุงมือ
ใส่ไว้ดีที่สุดอย่าถอดเถาะ
เมียนอุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
ตก
ลูกเห็นว่าขวยหน่อยๆได้นี่หูหน่อยๆเห็นหุงบ่น้อพี่น้องเอ้ย14 15
อืม
อะไรล่ะ นี่16ไข่ ขุดบ่กว้างก็ว่าขวยหน่อยเนาะหูหน่อย17ถือเด็กเด้อ
<laughs> เพิ่นอยู่ตามธรรมชาติพี่น้องนี่แหละครับ
โอ้ยนี่
เสียงจากธรรมชาติของแท้
18 3เทื่อนี่น่ะ มันไอซื่อๆบ่
จักสิให้เพิ่นฮ้องหยังคักแหน่เพิ่นก็ฮ้องอยู่หมดมื้อยังค่ำอยู่เนาะ
โอ้
นั่นเด้นั่นเด้
อุ้ย19ว้า ว้า
ของแท้เด้อพี่น้อง
เฮ้ย นี่
ของแท้เด้อนี่บ่แม่นเอาขี้นูนไปกำวานลงเด้นี่
20 บ่ห่วยบ่ได้เป็นบ้าเมื่อยอันนี้ดอก <laughs> บ่ปิดลงไป20แล้ว
พู้นน่ะเบิ่งเอาติล่ะ
21 โอ้
อย่างต่ำๆนี่นี่
ขนาดบ่เป็นขวย
แม่น อันนี้ ได้ส่ำนี้เราถือว่าหลายแล้วผู้เพิ่นมาขุดตอนดินมันซุ่มๆนั่น
22 ก็ยังว่า
ส่ำนี้นี่แค่จิบๆ
300-400 นั่น
พู้นน่ะ
เท่าไหร่ล่ะ22บ่ มันนับซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ นับไปเนี่ย
หมดแล้วล่ะ ต่อไปคือยังสิเป็นผงเพิ่นไปเรื่อยอยู่นี่
บ่แม่น หูปวกหูปวกอู้นั่นนั่น
นั่น
อุ้ย โอ้ย จัก20กว่า23 24ล่ะ นี่25โอ้ สุดยอด ก็เห็นว่าหูอันนี้เนาะว่าบ่เป็นขวยนึกว่าแต่สิบ่หลาย บัดแต่ขุดขวยเก่าเขานี่8โต10โตก็มี
ฮะถม
คันมีก็ ส่วนหมู่มาลงมาอีก
แม่น
ให้ ข้อยก็ท่ากล้องข้อยก็สิเคลียร์เจ้าเห็นบ่มันดูดีดดูดีดพี่น้องเห็นบ่
ผมก็บ่ทันได้เห็นแหล้วผมเบิ่งในหน้าจอมันบ่ทันได้เห็นปานใดมันมืด
ก็เจอเคลียร์อันนี้ถ้าตากล้องตากล้องก็กลเพราะตากล้อง โอ้ย
ก็กลนำกันนั่นล่ะ
บาดเจ็บแน่นี่แน่ สี่ โอ้ย
บ่ดอกเอ้ย
นับบ่
บ่นับ
หกนับแหละ5 6จะค่อยเอาออกนะค่อย ไล่ออก6 7นี่ มันอันนี้มันเลิกไหม
เลิกอีหลีครับเลิกอยู่
8
ป่านี้ยอมรับว่าเลิกแต่ก็คุ้ม
แม่นแล้วก็เขากลแล้วถมป่านนี้
แม่นผมยอมรับเลย ป่านี่
9
กบทุกหลุม
10 แม่น
อาจจะไม่ทุกหลุม เฉลี่ยแล้ว10หลุมที่ขุด
11
กบ8นี่ถือว่าผ่าน เพราะว่าบางเทื่อ ผมก็เล็มเอานำหูเก่านั่นล่ะนั่นเด้นั่นเด้
ต้นไม้นี่มัน เดี๋ยว
เล็มเอานำหูเก่าก็ได้อยู่ครับอย่างต่ำๆก็6 7นี่เด้
ไหนเจ้าสี่ตัวใด
ตอนติ
โอ้น่ะ
นะเห็นบ่
เดี๋ยวดมมันก่อน
อุ้ยบ่ต้องดม
เมื่อวานดมอีนู่นเน่าปลาน่ะจนโอ้ยจนวินแห้งแต่หอน
ดมเอาแล้วผู้มักดม
ดมบัดที่นี้อัปเดตปีกก็ต้องดมอันไหนหัวขาด ไปถือโต้อันนี้ก็โอ้ยจะแม่นอีพ่ออีแม่เอ้ย กี่เขาก็บ่แสบแห้งแต่หอน
ก็บางเทื่อเรา ตัวใดที่บาดเจ็บแล้วไปฮอดเรือนซั่วสิไปฮอดเรือนเนาะอากาศมันร้อนเนาะมันก็คือว่าพี่น้อง
ดมตัวแน่ก็บ่เน่าเด้ ตัวแน่นี่แปลว่าเขาตายคาหูนะ
มันก็แล้วแต่เอนไซม์ของแต่ละตัวแหล้วเนาะ
มันเตรียม
ฮะถม
นี่ก็ภาษาราชการอีกข้อยก็ฟังบ่ค่อยออก
นี่
ความจริงก็หลายโตอยู่เด้ โอ้ยแน่อีพ่อโตออกโกงใหม่ โอ้ยนี่ลอยกว่าโตมาทันเบิดอยู่ อีพ่อนี่ว่าแบดเบิดมันก็จังซี่ว่า โอ้ย
บ่ต่ำ400แล้วมื้อนี้
บ่ต่ำกว่า500 600มื้อนี้
แม่น
ขุดเขาเดียว นี่ที่ล่ะ อ้อมโกกใหม่อยู่
อีหลี
หลายแฮง ป่วยนี่
นะ
มาใส่เบิ่งอีกรอบค่ะพี่น้อง
พู้น
สิบ่หักโหมกะ เบิ่ง
แม่น โอ้ยมื้อ
ขุดคราวเดียวเองบ่ถึงชั่วโมงแหมบ่ถึงอันนี้
อื่นก็มาขุดอีกก็ได้
แม่นอยู่
เอาพอแรงเรามีบ่แม่นว่าเราขุดจนเราสั่นโดดๆๆๆแล้วจั่งเซาแบบนั้น
แม่น
ร่างกายโทรมครับ
คิดเบิ่ง คิดเบิ่งก็แล้วกัน
นี่ติล่ะ อันเห็นจั่งซี้นี่บ่แม่นน้อยเดะนี่พี่น้อง
บ่ต่ำกว่า600ก็ยังว่าถ้าตัดออกเอา500อย่างน้อยนี่เพราะว่าอันตัดตัวใต้ตัวซับแม่ล่ะ นี่
อืม
นี่ติล่ะเบิ่ง นี่ เอ้ย
อืม
กระตานี่ซื่อๆใส่กระตาบ่ได้ใส่ขู่
นี่ติล่ะ ตัวงามครับ
ไป
งาม
รูปยอดค่ะพี่น้องกับมันคือเก่าแหละค่ะพี่น้องมันกว่าเก่าอยู่ มองนี้มองไม่เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่ากะขุดเขาเดียวกะสิบ่ขุดให้จนว่าสั่นเนาะเพราะว่าเจ้าของก็เป็นเบาหวานแดดก็แห้งลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขุดแป๊บเดียวไม่ต่ำกว่า500ตัวสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องผิดพลาดประการใดถูกใจหรือไม่ถูกใจอย่างไรกับผมทั้งสองคนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับลาไปก่อนครับพรไม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
พรวนดิน